สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็เมื่อวานนี้ตามที่ใครหลายท่านติดตามคณะรัฐมนตรีมีการประชุมนะครับนะครม.นัดแรกซึ่งก็มีบทสรุปมาอันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยและอัปเดตกันนะครับวันนี้ครับผมนะฮะในเรื่องของการติดตามเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนายกสั่งคลังครับกำหนดเงื่อนไขชงเข้าครม.นะครับผมเร็วที่สุดอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดนะครับในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทกันนะครับก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะครับเรามีในเรื่องของการสรุปนะครับขอบคุณข้อมูลจาก Today สรุปมติที่ประชุมครม.นัดแรกในรัฐบาลนะครับเศรษฐานะครับมีด้วยกันแปดข้อหลักๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับข้อที่หนึ่งครับเตรียมจัดงานพิธีนะครับเจ็ดสิบสองพรรษาให้ในหลวงรอสิบปีหน้าข้อที่สองให้ภูมิธรรมตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญหกสิบนะครับสามครับวีซ่าฟรีชั่วคราวจีนคาซัคสถานระหว่างวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สี่ตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับห้าพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเป็นระยะเวลาสามปีนะครับอ่าอันนี้มานะครับหกครับเปลี่ยนการจ่ายเงินค่าราชการเป็นเดือนละสองรอบนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มหนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับข้อที่เจ็ดครับลดค่าไฟเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงจากเดิมครับ สี่จุดสี่ห้า บาทเริ่มรอบบินนะครับเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้เลยนะครับแล้วก็แปดครับลดราคาน้ำมันดีเซลให้ต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรเริ่มยี่สิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะสรุปจากการประชุมหรือว่ามีมติครม.นะครับผมเมื่อวันที่สิบสามกันยายนก็คือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับเอาละนะครับไฮไลท์ตัวหนึ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับนายกสั่งคลังอย่างที่บอกไปนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนายกสั่งครับกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดเงินดิจิตอลวอลเล็ตชงเข้าครม.เร็วที่สุดครับนายชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมายให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพในการกำหนดเงื่อนไขแนวทางรายละเอียดและให้นำกลับมาเสนอคณะรัฐมนตรีโดยเร็วนะครับโดยเร็วในที่นี้ครับอาจจะเป็นการประชุมครม.รอบหน้านะครับคือต้องเร็วที่สุดนะครับนายกบอกว่าเรื่องนี้ประชาชนคอยความชัดเจนและสืบเนื่องจากการอภิปรายสองวันต่อรัฐสภา มีคำแนะนำครับคำติติงซึ่งรัฐบาลน้อมรับแล้วก็นายกให้มาทบทวนแนวทางเดิมที่เคยคิดไว้เพราะควรศึกษาให้ละเอียดรอบคอบตอบสนองคำท้วงติงโฆษกรัฐบาลระบุนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าครับเดี๋ยวไงถ้าเร็วที่สุดในเรื่องของการประชุมครม.นัดหน้านะครับเราอาจจะเห็นในเรื่องของรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นสำหรับในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสั้นๆในวันนี้ให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบรวมไปถึงในเรื่องของการสรุปนะครับมติครม.เมื่อวานนี้นะครับที่มีการประชุมการนัดแรกนะครับแปดข้อหลักๆที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับนะครับนโยบายนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ประชาชนนะครับทุกท่านควรรับทราบนะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมในส่วนเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับช่องเราจะเจาะพิเศษให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็ให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ